สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนครับ กะว่างๆ ครับ ตอนแลงๆ บ่มีเวียกครับ พอดีก็เลยขวดน้ำเต็มพอดี น้ำอันนี้ครับ ขวดน้ำเปล่าครับ พอดีผมซื้อน้ำเป็นขวดกินนะ น้ำขวดกินมันเต็ม ก็เลยว่าจะเอาไปไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นขายครับ แล้วก็จะพาออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ แล้วก็เบิ่งต้นไม้ที่ผมปลูก เพราะว่าผมบ่ได้ไปหลายเดือนแล้ว บ่ได้ไปน่าจะประมาณเกือบ 3 เดือนละ มีต้นกล้วย ต้นบักฮุ่ง ต้นบักพริก ต้นยูคาจั่งซี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะเอาไปเอา เขาฮ้องหยัง ไปเอาเฟือง ตอเฟืองข้าวนะครับ ตอเฟืองข้าวมาใส่ต้นบักมังคุด ใส่ต้นบักเงาะ ใส่ต้นทุเรียนผมอะนะ เพราะว่าผมมักปลูกต้นไม้ เอาตรงคือถ้าไผที่ติดตามผมแต่โดนๆ ผมจะรู้จักว่าผมมักปลูกต้นไม้ ผมเคยบอกอยู่ว่ามักปลูกต้นไม้ แล้วก็ตอนนี้ต้นบักอันนั้นมันหมาก ต้นบักมังคุดหมากเยอะมาก หลายอีหลี เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้เบิ่งนิดนึงครับ อาจจะบ่ได้เว้าดอก แต่ว่าได้ถ่ายแบบลงให้เบิ่งครับ ถ่ายคลิปครับ ได้ถ่ายให้เบิ่ง กำลังแบบลูกส่ำแบบสองนิ้วโป้เลย กำลังพอกิน แล้วก็บักเงาะก็กำลังเริ่มหมาก แต่ว่าบักเงาะนี่หมากอยู่ประมาณสี่ห้าหน่วย <laughs> เพราะต้นบ่สมบูรณ์ ปีที่แล้วน่ะมันบ่หมากครับ มันปลูกแล้วมันก็ เขาบอกว่าบักเงาะนี่มันต้องเฮ็ดจั่งใด ผู้ใดที่มีความรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ ผมปลูกต้นเดียวหั้นนะ ปีก่อนนี่มันดอก ดอกแต่บ่หมาก ปีกายนี่มันดอกคือสิหมากแล้วแบบสมบูรณ์แฮง แต่ว่ามีด้วงมาเจาะต้นมัน แล้วมันก็บ่ได้กินอีก ปีนี้มันต้นบ่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่ามันดอกอยู่ ดอกก็บ่ค่อยสมบูรณ์ แต่ว่ามีหมากครับ แต่ว่าหมากบ่หลาย สี่ห้าหน่วยแหละ แต่ผู้ใดที่มีวิธีก็คอมเมนต์มาครับ เฮ็ดจั่งใดสิให้มันหมากหลายๆ แล้วก็มีต้นบักม่วง มีหลายต้นอยู่ดอก ต้นบักทุเรียน ข่าตะไคร้พวกนั้น เบิด พอได้กินอยู่ครับ ปลูกพอได้หดน้ำครับ พอได้แบบเบื่อๆ ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า หดน้ำหดในอะนะ ไปครับ เดี๋ยวเว้าหลายกะโดนละ เอาขวดไปใส่รถแล้วกะเดินทางนะครับ ไปตัดภาพไปนาเลยครับบัดนี้ เอาครับ ในรอบเกือบ 3 เดือนครับ ตอนนี้ก็มาฮอดนาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เอากระสอบมาสามกระสอบ ว่าสิมาเอาเฟืองตามนี่แหละ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเอาเฟือง เดี๋ยวผมจะรีวิวนั่นนี่ให้เบิ่งครับ แต่ว่าก่อนจะรีวิวเดี๋ยวเอาสอบลงรถก่อน สามกระสอบแบบใหญ่เลย เอาไปใส่ต้นไม้อยู่บ้านครับ ใส่ต้นมังคุด ต้นบักเงาะ ต้นบักทุเรียน ต้นบักมี่ บักมี่หรือว่าภาษาไทย เอ้ย ภาษากลางว่าต้นขนุนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันที่นี้ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนาในรอบ 3 เดือน <laughs> ได้ยินแต่เสียงนกครับ เสียงธรรมชาติสุดยอดขนาด บรรยากาศยามเย็นเห็นบ่ <laughs> แห้งแล้งสักหน่อยครับ ต้นบักฮุ่งปลูกไว้ก็เป็นบักฮุ่งผู้ครับ บ่หมากให้ได้กินจ้อยต้นนี่ ผู้ใดฮู้วิธีเฮ็ดมันเป็นแม่ก็คอมเมนต์มานะครับ เป็นบักหุ่งผู้ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อนี่เนาะ บักหุ่งผู้ ตัวนี้ก็เป็นค้างบักถั่วครับ ค้างบักถั่วที่ปลูก แล้วก็เป็นต้นบักยอนี่ เพิ่นสิหลกถิ่ม ผมละเสียดายเอามาปลูกไว้ เพิ่นสิหลกถิ่ม แล้วก็ต้นคูน ต้นคูนก็เอามาฝังถิ่มไว้ แล้วก็มีต้นบักพริกนี่ครับ ต้นบักพริกตัวนี้ มันเกิดเองเด้ มันเกิดกับหยังบุนี่ แล้วก็เลยอันนี้แบบว่าบ่ได้อันนี้มันนะ บ่ได้ตัดไว้หยังถิ่ม ก็ได้กินนะครับ ได้กิน 2 ปีนะครับ ต้นพริกต้นนี้ แล้วก็นี่ครับ ต้นบักกล้วยที่ปลูกเองกับมือครับ ปลูกหลังบ้านแล้วมันรก บ่แม่นอันนั้นตั้งใจปลูกเด้ คือปลูกแบบว่าปลูกให้มันเลี้ยงเงาะ เลี้ยงทุเรียน เลี้ยงหยังจั่งซี้นะครับ ปลูกแล้วก็ตัด แล้วก็ดูแล ลูกมันเกิดมาก็ขุดออกมาปลูกนา ขุดออกมาปลูกนานะ ที่จริงมันก็หลายกว่านี้อยู่ดอก มันก็กอใหญ่ไปฮอดพุ้นแหละ งัวควาย พุ้นเห็นบ่ครับ พุ้นตัวพุ้นล่ะ งัวควายเขาเลี้ยงนะ เห็นบ่ ฮอยกินมัน จักสิยัง จักสิใหญ่ก็บ่จักดอก แต่ว่าก็ได้กินสามเครือแล้วครับ ปลูกปีกายนี่ ได้กินต้นคือต้นนั่นบ่ ต้นนี้ แล้วก็ต้นใดอีกบุเนี่ย จำบ่ได้ สามเครือนี่นะครับ นี่ก็เหลือจากงัวจากควายครับ ก็พอได้กินอยู่ดอก ก็อย่ามัน รอดก็รอด บ่รอดก็แล้วไป เฮาก็ปลูกซ้ำแบบพอได้ใช้ใบ พอได้หยังหลงๆ มาก็พอได้ใช้ครับ ก็ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มีประโยชน์เบิดแหละครับ คันฝังลงดิน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยได้มาใช้ประโยชน์ใช้สอยพื้นที่อยู่แล้วนะ พื้นที่ว่างเปล่าเฮาก็ฝังถิ่มไว้นะครับ ต้นบักกล้วย ต้นบักอันนั้นอันนี้ก็เป็นบ่เป็นก็อย่ามันจั่งซี้นะ อย่าเฮาหลงสะพัดสะพอยมาหรือนั่นนี่มา คนอื่นหลงมาก็ได้เก็บกิน บ่ว่าบักหุ่ง บ่ว่าบักกล้วย บ่ว่าบักพริก บ่ว่าพืชผักต่างๆ นะครับ เฮาปลูกถิ่มไว้ก็พอได้กินอยู่ครับ เฮาบ่กินก็ให้ผู้อื่นกินไปหั้นนะ เฮาก็บ่ได้หวงนะ มันกิน กินบ่เหลือ ตายเบิดละ นี่หลุมหนึ่งก็ตาย สิได้เอามาปลูกใหม่อยู่ปีนี้ เดี๋ยวให้ฝนโฮยลงมาอีกจักหน่อยก่อนครับ ทางใดฝนตกแน่แล้วก็คอมเมนต์มาเด้อครับ ทางนี้ก็ตกไปมื้อวานนี่ ฮอยก็เปียกๆ อยู่นี่ เห็นบ่ ทางรถเปียกๆ โอ้ย เหยียบน้ำ โอ้ย นี่ ตกปองค่ำวานนะครับ ค่ำมื้อวาน ก็พอได้ซุ่มซื่นครับ ตัวนี้ก็เป็นยูคาครับ ต้นยูคาสองฝั่งนี่ ปลูกเองกับมือคือกันครับ ปลูกเองกับมือประมาณ 200 บ่วะ ประมาณ 200 ต้น ซื้อมา แต่ว่าก็สิเป็นบ่เบิดดอก ก็สิ 80 เปอร์เซ็นต์ เป็น 80 พุ้นละ ปลูกจนสุดพุ้นละครับ โอ้ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงกา ฮ้องจิบจิบจับจับอยู่ คันแม่นหน้าฝนนี่ก็แม่นเสียงเขียดครับ หน้าน้ำ หน้าไฮ่ หน้านา ได้บรรยากาศกินข้าวกินนาครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งอีกนี่ โซนนี่ นี่ครับ ต้นยูคานี่เกือบได้ตัดถิ่มเลย ที่จริงนี่ปลูกประมาณ 10 ต้น แต่ว่าก็ขุดออก ขุดออกเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นท่อหม่องนี้นะ เป็นหม่องน้ำไหลลง ไหลลงห้วยนะครับ ที่จริงหม่องนี้จะเป็นทางน้ำเด้ เป็นทางน้ำไหลเป็นโศกไปหมดนี่ เพิ่นก็ปลูกกอไผ่ไว้ ปลูกกอไผ่ไว้ ทีนี้ก็ขุดออก เอากอไผ่ขุดออก เอาดินถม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 ลงไป ปีแรกนี่เป็นโศกแบบเลิก เกือบท่วมหัวคนพุ้นละ ก็เอาดินมาถมใหม่ จ้างรถดัมพุ้นละครับมาถม ถมใหม่ก็จนได้เฮ็ดเข้าคู่มื้อนี่ ปีกายนี่ เอ้ย ปีก่อนนี่ก็ขาดนี่ เพราะมันเป็นทางน้ำเก่าหั้นนะ ปีก่อนนี่ก็ขาดนี่ จนได้มาเฮ็ดอันนี้ใหม่นี่ เฮ็ดท่อเฮ็ดหยังลงไป ท่อสมัยเก่าเลยลึกๆ ท่วมหัวมันยืนสองคนครับลงไปนี่ น้ำมันสิโตลงไปข้างใต้เด้ แล้วก็สิมีท่อลอดใต้พุ้นนะ มันสุดครับ เพิ่นว่าที่ว่าต้นยูคานี่ที่ว่าสิได้ขุดออกนี่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าฮากมันน่ะ ฮากมันสิมาเซาะดินเซาะท่อเซาะหยังหั้นนะ ก็เลยได้ขุดออก เพิ่นว่าเด้ ผู้เพิ่นมีนามีไฮ่ ปลูกต้นยูคาใกล้ท่อ ฮากมันสิสอดไปทั่วทีป แล้วท่อมันสิขาดเพิ่นว่า ก็เลยเหลือไว้สามต้น แล้วก็มีเศษซากมันบักตะไคร้ครับ ตะไคร้นี่ก็มันก็เกิดคู่ปีอยู่เด้ครับ พอได้กินอยู่ ปลูกปีแรกนี่งามงาม ผู้ใดก็ได้เก็บกิน ผู้นั้นผู้นี้ก็ได้เก็บกิน บักกล้วยนี่ก็งามงาม นี่บักกล้วยนี่เหี่ยตั้งแต่ปลูกปีที่แรกเลย ที่แรกเลยมากับตั้งแต่พุ้นละ 3-4 ปีแล้ว ตัวนี้ยังเหลืออยู่ เกือบตายเบิดแล้วเด้ครับ เทื่อหนึ่ง ปีกายนี่มันงามหลาย มันก็เลยเหลือใหญ่ขึ้นมา นี่ต้นบักหุ่ง ปลูกปีกาย เอ้ย ปีก่อนหรือปีกายนี่แหละ หมากได้กินนะครับ นี่ผมก็ตำหลายรอบแล้ว <laughs> นี่มันหน้าแล้งมันเลยเหี่ยวซื่อ บ่รู้ว่าปีนี้มันสิรอดบ่นี่ นึกว่าสิบ่ได้กิน ก็บ่ได้กินแต่ผมได้ คนอื่นก็ได้กินได้ เพราะมันหมากหลายหน่วยอยู่ ผมก็ได้กินเรื่อยอยู่ สากไปสากมาครับ อันนี้ก็เป็นเถียงนะครับ เถียง <laughs> เถียงนี่ผมเป็นคนเฮ็ดเองนะ จะประมาณสัก 4 ปีแล้วล่ะ <laughs> หลังคานี่ก็เป็นหลังคา FC ครับ เพิ่นฝากเงินมา เท่าใดก็ 900 เอ้ย 900 หรือ 1,100 เดี๋ยวไปซื้อสังกะสี 1,100 นี่มั้ง ไปซื้อสังกะสีแบบก็บ่ได้แบบแพงหรอกครับ แบบถูกครับ เหยียบก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปละ ก็เฮ็ดพอได้แบบได้นั่งได้หยัง แต่กี้มันก็บ่ได้เซดอกครับ มันโดนหลายมันก็เซไปเรื่อย บ่ได้ดูแลมัน เสาก็เป็นเสาไม้ที่เหลือนี่แหละครับ แล้วก็เสาไม้ตัวที่ม้างหม่องนี้ออกนี่ ขุดดินหม่องมันเป็นโศกออกนะ ต้นไม้เพิ่นก็เอาลงนะ เพิ่นตัดเพิ่นสิเผาถิ่ม ผมเลยเสียดายไปงัดมานี่ งัดจากฟืนจากไฟมานี่ ซั่นก็เป็นถ่านเบิดครับนี่ หลายท่อนอยู่เด้ ผมงัดมานี่ พอได้นั่งนี่ไม้ตัวฮองนั่งนี่ก็แม่นครับ งัดมาถิ่มไว้ ถิ่มไว้ก็พอได้วาง พอได้นั่นอยู่ ผมงัดมาไว้ก็พอได้กั้นดินกั้นหยังแถวนี้ก็เพิ่นก็เอาเฮ็ดมีประโยชน์หลายอย่างอยู่เด้ครับ อย่างที่บอกแหละครับ ก็สิ่งใดที่มันพอเอามาถิ่มมาปะไว้หม่องที่เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์ใช้สอย ก็บางเทื่อเฮาขาดเหลือนั่นนี่ เฮาก็ยังพอได้สะพัดสะพอยมาใช้นะ อย่างเช่นต้นมงต้นไม้ก็ปลูกไว้ก็พอได้ใช้ครับ ต้นบักกล้วยก็ได้ใช้ใบ ได้ใช้หมาก ได้ใช้ลำต้น ได้ใช้หน่อบางเทื่อนะ อย่าว่าเด้ครับนี่ ปลูกนี่ได้เอาไปเฮ็ดอันพุ้นเด้ เขาฮ้องหยังล่ะ เวลาผ้าป่า เวลากฐิน เวลาหยังหั้นนะ ได้มาเอาต้นอยู่นี่เลยครับ นี่มาไปนี่ อย่าว่าเลยครับ มันปลูกถิ่มๆ แต่ว่าบางเทื่อมันก็มีประโยชน์อะนะ บางคนก็ว่ามันรก มันก็รกอยู่ดอก แต่ว่าเราบ่ได้ใช้ประโยชน์พื้นที่นะ บ่ได้ใช้สอย ปลูกถิ่มไว้เนาะ น้ำบ่ได้หด หดแต่บัดทีแรกๆ พุ้นล่ะ ปลูกแรกๆ คันปลูกหน้าฝนแฮ่งบ่ได้หดนี่ ตัวนี้ปลูกหน้าฝนเลย คันตัวทางหลังน้อยๆ เมื่อกี้นี่ จั่งปลูกหน้าแล้ง แล้วก็นี่ๆๆ ปลูกหน้าแล้งคือกันนี่ หดตักเที่ยวน้ำหดจั่งว่า ใส่ปุ๋ยเบิด 2 โล ไปครับ บัดทีนี้ แดดร่มลมตก ไปกอกอันนั่นกัน เอาเฟือง เอาเฟือง มันก็มีเศษซากเฟืองที่เพิ่นสีข้าวอยู่เด้ สีข้าวแล้วเพิ่นขนเฟืองไปบ่เบิดนะ มันก็มีอยู่ เดี๋ยวผมก็สิเอาตัวนั้นละ มันจะง่าย เอาตอเฟืองมันยาก มันแข็ง สิไปกวาดเอาตัวมันเศษมันเหลือละ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ พระอาทิตย์กำลังสีแดง กำลังสวยงาม บ้านผมนี่อยู่บ่ไกลเด้อครับ บ่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวครับ ก็คือถ้ำผาแด่นครับ ก็คือเต่างอยจั่งซี้นะครับ หรือว่าก็คืออุทยานแห่งชาติภูผายลจั่งซี้นะ ขึ้นไปเต่างอยนี่บ่ได้ไกลครับ ประมาณไปฮอดผายลก็ 30 โล ไปฮอดเต่างอยก็ 20 กว่าโล ไปฮอดผาแด่นก็ 10 กว่าโล ก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวครับ ก็น่าสนใจครับ น่าท่องเที่ยว ถ้ามีโอกาสก็บ่แน่ครับ ทุ่งนาผมนี่ก็อาจจะแปลงเป็นรีสอร์ทหรือร้านอาหารอิหยังจักอย่างก็ได้ครับ เพราะว่าใกล้ห้วย แล้วก็มีทางน้ำ ผมก็เคยคิดเด้ครับ เคยคิดว่าจะมาเฮ็ดเฮือนน้อยหลังหนึ่งไว้ถิ่มไว้นี่นะ เวลาหน้าฝนนะครับ น้ำมันสิไหลลง โอ้ย ตกปลาริมอันนี้ อันริมเฮือนน่ะนะ เฮ็ดระเบียง เอ้ย เฮ็ดระเบียงลงไปอะนะ แล้วก็น้ำมันสิไหลลงไปนี่ มันสิเป็นโศกนะ แต่กี้ดอก ตอนเป็นโศกนะ โอ้ คิดเด้ ซุมื้อนี้ก็บ่แน่ครับ อนาคตถ้าโชคหมานโชคดีครับ เฮ็ดร้านอาหาร เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ เพราะว่าคนทุกมื้อนี่โหยหาธรรมชาติครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ มีแต่เสียงนกเสียงกา ก็บ่ได้ไกลบ้านแฮงพร้อมครับ ปตท. ก็อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ ออกไปกิโลเดียวนี่ก็ฮอด ปตท. ครับ ออกจากนี่ไป 500 เมตร เลี้ยวขวาไป 500 เมตรก็ฮอดครับ กิโลหนึ่ง ถนนน่ะก็ถนนหลัก มารถแล่นบึนๆๆ อยู่ เห็นบ่ครับ เว้าแล้วสิบ่เชื่อ สิซูมให้เบิ่งก่อน นั่นละ เสาสูงหั่นละครับ ถนน ไสละรถบัดนี้ ไปไสเบิดแล้ว เห็นแต่มอไซค์ที่เพิ่นแล่นเดินๆ อยู่ นั่นเด้ สีขาวมาแล้ว นั่นแหละครับ ใกล้ๆ นี่ครับ 500 เมตรครับ 500 เมตรถึงนี่แหละครับ รัศมีบ่เกินกิโลครับ เอาให้เบิดครับ บ่ให้เหลือ ขี้งัวแห้ง <laughs> แต่ขี้งัวขี้ควายดอก ปึ๊บ อู้ นี่แหละมันสิงาม เอาไปโลด อย่าว่าเด้เนาะเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้กบเลยเนาะ สมัยตะกี้นี่คิดฮอดเด้ คิดฮอดอยู่ในเวลามาไร่มานาไปหากบมานะกบเข้าไงนะครับ ไปเคลียร์เอาเด้ เคลียร์แล้วก็ไปเคลียร์ตอเฟืองแล้วก็ไปขุดเอา มันสิแตกมันหยังน่ะตบบึ้ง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 ไปเลยสมัยตะกี้นะ ไปจกเอานะมันหลายหลายสมัยตะกี้บ่ทันได้มียาฆ่าหญ้าครับ สมัยซุมื้อยาฆ่าหญ้ามันหลายมันบ่ค่อยนั่นปานใด สำหรับผม บางเทื่อ มันก็เป็นการผ่อนคลายนะการเฮ็ดเวียกการได้ ปลูกต้นไม้รดต้นน้ำต้นไม้จังซี้ยามมื้อเช้ามื้อแลงนี่มันก็ผ่อนคลายนะเวลาเราเหลียวไปมันก็เป็นสีเขียวมันก็แบบสบายหูสบายตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บางเทื่อเราก็ได้ออกกำลังกาย เฮ็ดหน่อยหนึ่งเหงื่อออกเมื่อยจังซี้เราก็เซานะเราบ่ได้สมบุกสมบันนะครับ แบบปลูกเล่นๆถามว่าคาดหวังบ่ก็คาดหวังอยู่ดอกเล็กน้อยแต่ว่าก็ เขาฮ้องหยังล่ะ ก็บ่ได้จริงจังหลายอะนะ เป็นก็เป็นบ่เป็นก็ถิ่มคือจั่งซี้แหละครับ แต่คันเป็นก็ดี แต่บางเทื่อต้นใดที่คาดหวังก็ล่ะคันแม่นมันเหี่ยวแล้วโอ้ยสมอกใจโลด คันแม่นหนอนเจาะหนอนหยังน่ะ คือจั่งแบบ คือจั่งเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่แบบแล้วมันป่วยมันไข้นี่แหละ เต็มแล้วหนึ่งกระสอบ เรียบร้อยแล้วครับ3 สอบ แป๊บเดียว แต่ว่าฮ้อนฮ้อน อากาศ ค่อนข้างร้อนครับ ต่างจังหวัด หม้องใดร้อนหม้องใดหนาวรายงานหน่อยครับจังหวัดใดอากาศแบบใดเนี่ย แต่รู้สึกว่าสกลนครนี่ร้อนแรง ไปแบกขึ้นรถบัดนี้ แบกอยู่บ่ตากล้อง <laughs> ตากล้องบ่แบกแบกเองก็ได้เว้ย อุ้ยลืมมีด ผู้ใดว่าเฟื่องเบาๆก็ลองเบิ่งเด้อครับอัดเข้าไปแล้วแน่นหนักคือกัน โอ้ย ปักมือ โอ้ย <laughs> หนามปักมือครับ พอดีไปเอาเฟืองมา แวะเก็บผักหนามครับ ผักหนามนี่ก็บ่รู้ว่าภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลางกินหรือบ่นะครับ แต่ว่าภาคอีสานนี่ บางส่วนบางหม่องก็บ่ได้กินคือกัน คือบ้านเกิดผมนี่บ่รู้จักครับ ผมเกิดมาก็บ่เคยรู้จักกับผักหนามเนี่ย ก็สิเป็นหนามๆ แหละครับ เขาก็ใช้กินกับหมกหน่อไม้ หรือว่าหมกฮวกก็ได้ หรือหมกแนวอื่นก็ได้ ถ้าผู้ใดมักกิน แต่ส่วนมากเขาใช้กินกับหมกหน่อไม้ครับ พอดีซื้อหมกหน่อไม้มาหมกหนึ่ง ก็เห็นพอดีครับ ก็เลยแวะเก็บครับ รสชาติก็สิเป็นส้มๆ จักหน่อย สมชื่อครับ ผักหนามปักมือผมแล้วว่าหั่นนี่ <laughs> เก็บได้หลายเติบแล้วครับ ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเก็บ ก็สิเก็บให้เบิ่งจักหน่อยซะละ ซะละ นี่ นี่ยอดมันครับ มันอยู่ในต้น ตัวนี้ยอดบ่ทันได้อวบปานใดครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ตก ฝนหากะตกเมื่อคืนนี่ เฮาเด็ดออกนี่มันก็บ่ได้เป็นผลนะครับ เพราะว่าผักพวกนี้มันทนแล้ง ทนแดด ทนฝน เฮาแฮ่งเด็ด มันแฮ่งออกหลายครับ แต่ว่าตัวนี้มาบ่ทันเขา หน้าแล้งเหลือหน่อย ก็ถือว่าพอได้กินแล้วล่ะครับ หลายอยู่ ยอดใหญ่ๆ นะพุ่น ผมก็เก็บได้หลายยอดอยู่ ยอดมุกๆ มันหั้นนะ นี่ ก็มีผักหนาม ไปครับ บัดนี้ก็เดี๋ยวตัดภาพไปเฮือนเลยครับ ไปเทเฟืองใส่อันต้นไม้ครับ บ่แม่นหยังดอก มันสิค่ำ ไป หลายกระดอกกระเดี้ยหมากดกขนาดมังคุด มีแต่หน่วยมังคุดได้พาเบิ่งครับ เต็มเลย เยอะมาก อุ้ยน่ารัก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 มังคุด นี่เห็นบ่เต็มเลย ปีที่สองครับ ปีแรกเนี่ยมาประมาณ8-9หน่วยหล่นทิ่มเบิดได้กินอยู่6หน่วย ปีนี้เต็มเลยเต็มต้นเลยครับ เต็มเบิดน่าจะได้อยู่คันแม่นว่าอันนั้นสิประมาณ3โล ถ้าแม่นบ่หล่นทิ่ม กัดกันอีกแล้วหมา นี่เรียบร้อย เดี๋ยวไก่ก็มาเคลียร์ออกมาดิ อุ้ยต้นมะนาวกำลังปลูกเลยเนี่ย ป๊าดผักหวาน กระดอกกระเดี่ย งามแท้ อุ้ย ผักหวานกำลังงามเลย แกงใส่ปลาพอดีเลย พอเราก็เก็บก่อนนะ เก็บผักหวานกันนะ ปลอดสารพิษ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ อืม